เปลี่ยนยางรถไปครั้งสุดท้ายตอนไหนจำได้ไหม ยางรถยนต์เนี่ยแนะนำให้ใช้ไม่เกิน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล ถ้าหน้ายางหมดดอกยางล้นๆหรือกินยางแล้วแนะนำให้เปลี่ยนเลยดีกว่าครับ อยากเลือกยางอยากเปลี่ยนยางง่ายมาก แค่มีมือถือก็พอ
ตอนนี้แบรนด์ Goodyear สามารถเปลี่ยนยางได้ด้วยการซื้อ e-voucher ราคาประหยัด มีให้เลือกมากมาย เปรียบเทียบราคาเอง ไม่ต้องห่วงเรื่องติดตั้ง ไม่ต้องแบกยางใส่รถไปเอง เพราะเขาให้เลือกเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการใกล้บ้านที่มั่นใจของแท้สะดวกสุดๆ
ยางกู๊ดเยียร์มีหลายรุ่นครับ แต่ถ้าเลือกไม่ถูกว่าจะเปลี่ยนตัวไหนดี เดี๋ยววันนี้ผมแนะนำให้ยางรถเก๋ง
ชอบความนุ่มชอบความเงียบต้องตัวนี้เลย Goodyear Assurance Comfort Silentity Renify
ตัวยางมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด ส่วนรถกระบะรถบรรทุกสายลุยที่ต้องการความแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร
ก็ต้องตัวนี้เลย Goodyear Assurance Max Guard เอส ยู วี ทู in วัน มีให้เลือกหลายขนาดเหมือนกัน
ซื้อยางกู๊ดเยียร์สี่เส้นรับของแถมสุดพิเศษ อย่างแรกรับไปก่อนเลย Goodyear Camping Chair ฟรีค่าบริการติดตั้งตรวจเช็คฟรี ยี่สิบห้า รายการ ฟรีสลับยางหนึ่งครั้งและตรวจเช็คเติมลมยาง บาดบวมแตกตำใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เปลี่ยนยางฟรีไปเลย ยางชำรุดมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สอง ปี และรับประกันคุณภาพนาน ห้า ปีจากข้อบกพร่องในการผลิตครับ ซื้อยาง Online เสร็จแล้วจะเปลี่ยนยางยังไง ง่ายมากครับทำตามนี้ได้เลย
กดเลือกยางที่ต้องการแล้วก็กดสั่งซื้อ ระบุเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ Link เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดยืนยัน ตรวจสอบข้อมูลการสั่งซื้อและวิธีชำระเงิน หลังจากนั้น สิบห้าถึงหกสิบ นาทีจะได้รับ Link ผ่าน เอส เอ็ม เอส กดตาม Link มาจะได้ คิว อาร์ Code แล้วตรวจสอบสาขาที่ให้บริการ เลือกสาขาที่จะเข้ารับบริการพอถึงเวลานัด ก็มาสแกน คิว อาร์ Code แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และนี่ก็เป็น service ดีๆจากแบรนด์ Goodyear ใครคิดจะเปลี่ยนยางใช้วิธีนี้ได้เลย สะดวกของแถมเพียบ เปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็พร้อมลุยเที่ยวได้เลยครับ